สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ
โอ้เย่
อยู่กับผมครับชายเอฟ'ดั้มซิ่งศรีสะเกษ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ หลบรถกระบะ ตกทาง ตกทางน้ำ ล้อลอยเลย โอ้ น้ำไอ้น้ำมาจากหมู่บ้านนะเนี่ย มันมาขังอยู่ตรงนี้ โอ้โห เอียงมากเลย น่าจะได้พระเอกนะมีมาช่วยนี่ แมคโครเท่านั้นแหละครับจะเอาขึ้น เมื่อกี้ใช้หกล้อดึงแล้วครับ โซ่ขาด โอ้ อย่างนี้เลย บาด ล้อหลังมาติดพื้นเลย ลองกลางลงแน่เลย นี่ครับลาดยางอยู่ตรงนี้ โซ่ขาดแล้วครับ
ข้ามคานหมดแล้วมันลงข้ามคาน หมดแล้ว
ยังไง ไม่อยากมันเบรกโบยูป่ะ
เอ้ตัวกระบะแล่นเบียดมาผมเลยโยกออก
อ๋อ
โยกออกปุ๊บล้อหน้ามันตกปุ๊บมันนี่ก็ ว่าจะหักขึ้นนะ
มันบอกคืนแล้วมันไหลลงมาเลย
ล้อหลังมันไหลลงอีกคนนึง
นี่กระบะมันลบต้นไม้ตรงนี้นะไหม โดนกระบะเบียดมาครับร่วง
แล่นขวดมันพี่เลยรถกระบะ สองคันเมื่อกี้
มันลบต้นไม้อันนี้ย่านสีมันตลอด
ไอ้แม่อะไรมัน หัวมันเอียงออกปุ๊บกูโยกตกเลยตกเลย
น่าจะรอแมคโครมายกนะครับ หาวิธียก ไม่รู้จะยกแบบไหน สาวสาวสาว
ไว้ป่ามีมีทอง
มันได้ใส่เนาะสาว
มาเดตลาด
ว้าว <laughs> ตอบพูดตอบพูด <laughs>
ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนั้น
อะ
ว่าอย่างนั้น
ว่าแต่ตลาด
นั่นว่ามาต้องเสียวนะเพชร
ฮะ
ก็ก็
ไปยัง
ก็ก็ขาด
ตกเกาะอยู่ใส
นี่งมเบิ่งน้ำน้ำเลยนี่
บอกคอยบอกงมดอก
เอาไปเลยเจ๊ได้
คุณพี่ครับงมตกเกาะหน่อยครับ งมตกเกาะ นั่นดิ
เอาว่ามันตกมาแต่พุ่นน่ะไม่ใช่นั่นจืดเลยนี่
จืดนะโอ้ยอย่าอย่า เป็นยังไง
ใช้ตัวก็อยู่ไหน
หมูหาเบิ้ง นั่นนั่นน่ะนั่น
เอาจับ
โจกว่ะเจ้าละโจก เดี๋ยวรอแมคโครก่อนนะครับ มาแล้วครับพระเอกของเราเหมือนเดิมครับ แมคโคร เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับโกเบครับ วาย วาย ศูนย์หนึ่ง ตูดสั้นนะครับ ใช้ดีอยู่ ใช้ดีใช้ชนใช้ทนเหมือนกันนะเนี่ย หายตานาดไปว่าไปซื้อเนื้อย่างมากิน
ไม่ได้ใจครับ
แน่นอน เมตาได้สแต็ก <laughs> จะลงตรงไหน
ลงยูทูบบ่
แน่นใส่บอกไว้ไปยืนหน้ารถสิถ่ายรูปให้ ให้ยิงแขวเบิ้งเดี๋ยวไปเบิ้งในเจ้าของใน YouTube เลย เนี่ย จะไปเบิ้งเจ้าของใน YouTube นี่ วันนี้วันนี้
ให้ให้หอยดูหน่อย
<laughs>
หอยดูหน่อย
นี่มันอะไรนี่เสีย
หายลงไรหายลงไรคลิปยัง
หลายลงเป็นร้อย แล้วแมคโครลงครับ
ตัวไหนให้สีชมพูเนาะ เมืองรถยกล้อบ่ฮัม แจ๋วรถยกล้อ ยกล้อยกล้อนี่แม่เอ้า
นี่ยกแล้ว
อ๋อ
อือรถยกล้อ
ดูยางเลยไหม
เป็นไงบักนิ้วล่ะ
ฮะ
บักนิ้ว
นี่
บักนิ้ว
โอ้โหยักษ์บอกไผคือนี่โอ้ยักษ์มัน มันอยู่บ้านไหน
บ้านได้บ่หู
นี่
บอก ไปอื่น
มันซื้อนิ่นตัว
ไป
เฮ้ย เอ้าแล้วขึ้นยกหนู
ครับ
น่า
เออรถไปบ่ได้
ติดลมจ้ะ บ่พุ่งน้อยพอ ไป เหยียบ ไป
รถกระโปรงขึ้นไปบ่ก็บ่ได้เข้ามา
เดี๋ยวไปช่วยไปดูคันนั้นเลย ได้เกิดบ่
ยกบ่ได้มันหนัก
มันขึ้นยังไงมาดึง มายกด่างออกบ่
แมน
คุมด่าง
ไปนำ
ยกขึ้นทั้งคันเลยโอ้ยน้ำน้ำมาเร็ว อืมน้ำท่วมเลยครับ
อยู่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 บ้างตัวอยู่บ้างหันมันขึ้นมา
ไหนมันเรามามาสุกดากเลย
เอออยู่ด่างเลยแล้ว
ล่มแล้ว
สุกดากเลย
อยู่อยู่
มึงได้อยู่ที่มึง
ไปบ่ไปบ่
เอาเร็ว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 ซอยกันนี่
ไป มันจมมาแล้วมันจมมาแล้ว
เอฟ ซี ไลท์ครับ อ่าครับพระเอก พระเอกเจ้าขึ้นยังไงครับ
ไปโยมมึงได้เลย
บ่ฮู้ อยู่อยู่ห่างๆเด้ออันตราย
ยกข้อขาเลย
ก้อนบักป้อมเลย บักป้อมบักโลห่าง
ยกข้อขาเลย
ระวังโมไซค์น้
ยกข้อขาเลย
ระวังมอเตอร์ไซค์เด้อ
ยกยัง
ำ
ยกดาบเลย ยกดาบแล้ว
ล้อหน้าลอยนะเอาล้อหลัง
เอามาแจกมา
ล้อหลังลอยนะครับ
เมื่อไหร่
ถุงละยี่สิบ
โอ้ยมันจะมาแจกเมื่อไหร่
นี่กำลังเสียบ
ไข่แม่นายกนี่มาแม่ได้กินฟรี เออต้องมาเลยนะ
เอาที่ละ
แล้วจงแม่
โอ้ย
เอาทำแม่เอาทำแม่โอ้โห
เอาไปคุณวาง ตายคุณวาง
ฮะ
พี่สาวบอลถึงคนไหนพี่ เจอดิ
บ่มี นี่ก็อยากเอาอันนี้ออกอยู่นี่จะไหนรถ
ด้านบอกไปดิ
มันตก
มันแนมบ่เห็นนี่นะ
รถอะไรวะเนี่ย
ฮะไปจับ
รถของเขาเอาของไหนเอาเอาหนีเลย
เลยเลย
เออเออ
เอาหนี
ซ้ายหันซ้าย
เอาแค่ที่ว่ะ
หันซ้าย
จะเอามุมนี่บ่
เอออยู่ใต้นั่นแหละใต้เสาเลยเอาทาง
เออด้านนั่นน่ะ
ไป ยืดยืด
ยืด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 
ยืดพุ่งไป เออจับไปอีก
อย่าไป
อีกอีก อีก
ละละ
อีกอ่า ภูเขาเออ
ไม่ถ่ายแตกดิ
แตกตามอ่ะ
ลอยแล้วลอยแล้ว
โอ้พ่อพี่เบียงมาเบียงมา
ถอยเด้อเด็กน้อยถอยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเบียง งานไปน้ำงานไปน้ำ
โอ้ ยกมาเลยตัวนี้
My God.
โอ้
Oh my god. Oh my god. พังแล้ว
ยกหัวน้ำหัวข้างหน้า
แล้วมัน
ลอยเลย
เอาว่าไป
มันน่ะโลงเนาะ
เออเอาผมกี้นี่ด้านเขา
จะพยายามพูดกับคุณไปได้
โอ้ไป
ดับของแท้
ได้ได้
ยกมาเลยเอาเสือกยกกัน ยกขึ้น
เดี๋ยวหัวเอาพ่นไหนออก เอาพ่นออกป่ะ โอเคสตาร์ทรถ
ออกเด้อออกเด้อ
ออกแม่มาสู้
ต้นถอยไปไกลๆ เอาเจะของขึ้นเองไง เออ เรียบร้อยครับภารกิจกู้เจ้าร็อกกี้ครับร้อยเจ็ดห้า ยางไม่เป็นไรครับยางไม่เสียหรอก งมหาสลักไง สลักโซ โอเคครับพระเอกของเราก็กลับแล้ว โอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ